บชน ปี๊บเอาไว้คลุมหัว เอาไว้คลุมหัวทำลายภาพพจน์ประเทศนะ นักท่องเที่ยว แต่ว่า ปฏิเสธ ไปโทษว่า ปกป้องว่าไม่จริงอ่ะเปิดคลิปเปิดคลิป รองผบชนแถลงข่าว บอกว่าปกป้องเกียรติ ตำรวจนครบาลคุณมีเกียรติที่ไหน คุณตั้งด่านรีดไถ คนดีเนี่ยเขาเข้าไปเจอด่านก็กลัว กลัวเพราะอะไร คุณจับคุณลื้อคุณค้นคุณเห็นเป็นต่างชาติ คุณก็เอาเลยทันที เจอบุหรี่ไฟฟ้า ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมไม่ไปจับตลาดห้วยขวาง คนที่เป็นชาวต่างชาติเขาจะรู้ไหมเขาเป็นแขกเรา แต่ปรากฏว่าเขาไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าก็เปิดขายกันทั่วไปที่ตลาดห้วยขวางอ่ะ ซื้อทองหล่อก็มีซื้อซอยสิบเอ็ดก็มีเปิดขายกันทั่วไปผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ขายได้ยังไง เสร็จแล้วคุณก็บอกว่า นี่มันผิด ต้องจับ ควักเงินกระเป๋าผมเอง ออกค่าตั๋วให้เขา ออกค่าตั๋วออกค่าเดินทางออกค่าที่พัก ใช้มือถือคุณไม่ให้เขาไปไหน เขาจะไปโรงพักก็ไม่ให้ไป และคุณถ่ายรูปเขาถามว่าดาลีเนี่ย เขาสูบไหมเขาสูบแต่วันนั้นเขาไม่ได้พกไป คุณก็เอาบุหรี่ไฟฟ้ายัดใส่มือเขาถ่ายรูปนี่นะที่คุณทำกับแขกบ้านแขกเมืองนี่คือสิ่งที่ตำรวจโดยบชนเป็นคนทำแล้วคุณยังปฏิเสธคุณยังบอกเขาบอกว่าสร้างเรื่องกล่าวหาเขาบอกไม่มีหรอกไม่มีลูกน้องทำอย่างนี้หรอกโอ้ยไม่มี คุณตัดนิ้วจนไม่เหลือจะนิ้วแล้วนิ้วร้ายเนี่ยคุณด้วนแล้ววันนี้คุณต้องตัดแขนขวาเลย ประเทศนี้ เราต้องจัดการกับคอร์รัปชันให้ได้ จัดการไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ครับประเทศไทยเราอยู่ไม่ได้ดังนั้นเปิดคลิปถัดไปที่ผบชนบอกต้องการ พยาน
เราทำที่มีพยานหลักฐานที่กล่าวอ้างนะพามาเลยครับนำมา ยินดีรับ
มาแน่นอน อ้าวเชิญพยานมา คุณต้องใจเย็นๆนะเพราะเขาไม่ได้เคยออกกล้องนะ You speak loud นี่ Have a seat.
Don't worry, be happy. ก็พูดไทยพอได้ สิงคโปร์เรียน
เออใช่เป็น
คุณพูดตามความรู้สึกคุณ ไม่มีใครบังคับให้คุณพูด ไม่มีใครพล็อตเรื่องให้คุณพูด ผมอยากให้คุณเล่าเหตุการณ์วันที่ห้ามกรา
วันนั้นเอ่อหลังหลังจากโอนิกก็มีสี่คนเอ่อชารินแล้วก็ I มีสองคนสิงคโปร์เรียนไอเอ่อวันเกิดเพื่อนแล้ว I ก็มีวันเกิดที่ออนิก แล้วก็เราก็ไปเอ่อ celebrate เอ่อ birthday
อ่า
อ่าเอ่อหลังจากนั้นเอ่อเพื่อนเพื่อนที่เอ่อมีวันเกิดใช่ไหมก็ไปเที่ยวแล้วก็ I ก็ไปกับชารินไปห้วยขวางเพราะว่าใกล้ๆเอ่อไอบี อยู่ I อยู่พักโรงโรง ที่นั่น
โรงแรม
อ่าโรงแรมที่นั่นเออ แล้วเอ่อกำลังจะไป then police ก็บอกอยากเช็คโอเค
เจอด่าน
เจอด่าน
ด่าน
ด่านตรวจสอบ
อ่า inspect
อ่า inspection yeah
อ่า inspection
ใช่ then อืมก็เอาไฟไฟใช้เช็ค
เอาไฟฉายส่อง
then แล้วก็บอกว่าอ๋อจบตอนนี้แล้วก็ต้องเช็คมากกว่าเออ then ลงมาแล้วทำไมเขาก็ขอเขาก็จับเอ่อ pocket จับ then ก็บอกว่าเออเอาเอาให้ดูอะไร then I ก็เออ try to co cooperate with the police yeah then I ก็ให้เอาเอาอะไรที่ให้ดูมีอะไร then ก็ไม่มีใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าด้วย
อืมใช่ถอดรองเท้า then ก็ต้องเห็น มีอะไร I ก็บอกไม่มี then เออแล้วก็บอกเอาพาสปอร์ตเช็คหน่อย then แล้วก็ I ไม่เออ I I I didn't bring my passport out with me อ่ะ
ไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา
ใช่แล้วก็
แต่มีในมือถือ
เออ เออใช่มีมีมีรูปที่มือถือแล้วก็
มีถ่ายมือถือ
I ก็ให้ดูเขาก็บอกไม่ได้เอาพาสปอร์ตจริง ใช่ไหม then เอ่อ I ก็บอกไม่มีแล้วเขาเช็คแล้วใช่ไหมก็มีบุหรี่เอ่อไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้า
เออใช่ then เขาก็เก็บไว้ก่อนเออแล้วก็เช็คแล้วก็ทำเออมาไทยทำไม เออมาจากไหนอะไร ก็ แล้ว เออพูดหมดแล้วใช่ไหม then ชาดินพยายามถ่ายรูปเออเตือนเพื่อนไว้บอกว่า เออมีแชร์ระวังหน่อยอะไรเออ then
เขาเขาให้คุณใช้กล้องหรือเปล่าถ่ายรูปไม่ให้
เออไม่ให้ถ่าย เออเออชาลินก็ใช้เอ่อโทรศัพท์ก็ เอ่อถ่ายถ่าย police แล้วก็เอ่อตำรวจทำเหมือนเรื่องใหญ่แบบนี้ then ทุกคนก็มา เอา delete สองครั้งสามครั้งก็ไป
ตำรวจกี่คน
เอ่อสาม ประมาณสามคนสี่คนเออใช่ แล้วก็เออเขาทำทำเหมือนเรื่องใหญ่บอกว่าเออไม่ได้ไทยอะไร then เออมีเพื่อนคุยกับเมียก็ใช้โทรศัพท์คุยเขาก็บอกคุยไม่ได้
เขาก็บอกว่าคุณผิดอะไร
อ๋อ
มีบุหรี่ไฟฟ้าผิด
ใช่เออ
พาสปอร์ตไม่ได้พก
อืม then I I ก็เป็นเขาก็คิดว่ามัน เออมัน พวกเราอ่ะก็มี and มีชาริน and friend เออเขาก็ ทำมัน like ก็ชารินถ่ายรูปแล้วใช่ไหม I ก็คิดว่าเออไม่ดีแล้ว เพราะว่าตำรวจทำหน้าเป็นซีเรียสมากมันทำอะไรผิด
อ่า
กับ I ยอมว่า สิงคโปร์มาไทยเอ่อ ต้องวีซ่าถ้าผมรู้ว่า I มาไทยบ่อยนะ หนึ่งปีมาสี่ห้าครั้งแบบนี้ไม่ต้องทำวีซ่าที่เมื่อก่อน
ไม่ต้องทำวีซ่าสิงคโปร์เข้าไทยได้ไม่ต้องมีวีซ่าอยู่แล้ว
ใช่ อืม เอ่อ ดูยังไม่วันเอ่อยังไม่ I มายังไม่ส่งอาทิตย์นะถ้ามา สามสิบวันเอ่อ more than thirty days
อ่า
ทำวีซ่าโอเค I เข้าใจแต่ว่ามามาไปเที่ยวหรือว่ามาปีใหม่
ปะ แล้วก็อยู่ปีใหม่
อ่าอยู่ปีใหม่ แล้วก็ เขาก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ไม่มีวีซ่าอ่ะเอ่อมีบุหรี่ไฟฟ้าก็ต้องเอ่อกลับไป station แล้ว I ก็บอกทำไมต้องไปแล้วไม่ทำอะไรผิด แล้วเขาก็บอกเอออยากกวนตีน like like this เอ่อบอกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย แล้วทำไมที่ตลาดขายได้
คุณซื้อที่ไหน
I I ซื้อที่ห้วยขวางเทเลสก็มีเอ่อที่ห้วยขวางมีร้านเปิด
ตลาด ที่ห้วยขวาง
ขายบุหรี่ไฟฟ้า
ขายโดยทั่วไป
เออใช่แล้วทุกคนก็ใช้อยู่แล้ว ไม่มีใครเอ่อ บอก I ว่าเอ่อบุหรี่ผิดกฎหมายก็เหมือน
ผิดกฎหมาย เพราะ
กัญชาก็เธอเปิดร้านขายแล้วก็
กัญชายังถูกกฎหมาย
ใช่ แล้วแล้วก็คิดว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
เออ
เออแล้วแล้วเขาก็น่าน่าทำมันโมโหแล้วแล้วต้องมีวีซ่าบุหรี่ไฟฟ้าพี่ I ก็บอกโอเคแล้ว เออตอนนี้เธอเออเอายังไงก็ให้โอกาสได้ไหมเขาก็บอกไม่ได้ then เธอสองคน I ชาลินก็มีคนสิงคโปร์หนึ่งคน
อ่า อ่า
ไปไปกับเธอ
อ่า
ไม่รู้จะพาไปไหนเขาก็บอก station then เรา ไม่ไม่เคยเจอเจอ
อ่า
เจอ situation อะ like this
ไม่ไม่เจอไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้
เออใช่ then เขาก็คูอ่ะ then I ก็บอกพรุ่งนี้ I มีต้องไปกลับสิงคโปร์แล้วเขาก็บอกเออ I ไม่แคร์ then I ก็บอกถ้าไป station then เขาก็บอกอ๋อต้องติดคุกเออที่ go jail
ติดติดคุกติดคุก
เอ่อ at at least two days like
ติดคุกสองวัน
อ่าใช่ก็เอาเอายังไง
ตัว อ่าอ่า
then เขาก็บอกโอเค I ไป ทำ superior ก่อน
ไปไปถามอ่าตำรวจใหญ่
กลับมาบอกว่าโอเคบุหรี่ไฟฟ้ามีสามโอเคเอ่อ เอ่อ one cigarette แปดพันปีแปดพันเอ่อพาสปอร์ตสามคนไม่
อ่า แปดพันต่อหนึ่งอัน
หนึ่งอันใช่
มีมีสาม
มีสามคน
ก็เลยสองหมื่นสี่
ใช่
อ่า
then ก็มีพาสปอร์ตก็สองหมื่นเจ็ด
อ่า
เอ่อ then I ก็บอกโอเค เอ่อ I นับก่อนของ
คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่
มีเอ่อสามหมื่น
โอ้โห
I ก็ต้องแอบแอบเก็บ
โอ้โห
สามพันแล้วก็ I ก็บอกเอออันนี้
แม่งระยำจริง
นั้นเขาเขาเก็บเก็บ เอ่อสองหมื่นเจ็ดแล้วใช่ไหมเขาก็
อ่า
บอกโอเค รอก่อน then ถ่ายรูปให้บุหรี่ไฟฟ้าไอไทยชาลินไทย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีคนสิงคโปร์มีอีกคนก็ไทยด้วย
อ่า อ่ากายเครียดไหมตอนนั้น
เครียดมาก
อย่างนี้สิงคโปร์มีไหม
ก็ เออที่สิงคโปร์ไม่มีอ่ะต้องก็ต้องมีเหตุผลก็ถ้าอยากจะมีอะไรเช็คมากกว่านั้นใช่ไหมก็ต้องมีเหตุผลหรือว่าตำรวจที่นั่นสงสัยอะไรมีกินยาอะไรก็ checking เอ่อวัดวัดชี้ยาก็เช็คอะไรถ้ามีเหตุผลแล้วใช่ไหมก็เช็คได้
ที่จุดที่
ใช่อันนี้ไอที่ใจใช่
อ่า แล้วก็ให้คุณบังกล้องไว้
ใช่ ก็มีมีเพื่อนก็บล็อกให้อ่ะมีเพื่อน
มีเพื่อนบังให้
อ่าใช่
ไม่กล้าท้าทายเขา
ใช่ก็เขาพูดอะไรเออเขาพูดอะไร
กลัว
ก็ทำทำดีให้ไปห้วยขวางก็ จำได้กินที่ร้านตอนไหนไม่ได้เมา ไม่เหมือนเขาพูดว่าเมา
คุณ
ถ้าถ้าต้องเอ่อ ถ้าคนมา I เห็นหน้าก็จำได้ I ก็บอกถ้าเอาเอาอะไรก็จบอยากให้จบให้
อยากให้จบจบไป
เอ่อจบจบไป then รู้สึก รู้สึกเหมือนบังคับนะเพราะว่าถ้าขู่มากก็บอกไป station ไปอะไรก็ต้องอยู่แค่อยู่ต่อสองวัน
สกายอยู่ก่อนขันอย่างนั้น เขาจำเป็นที่จะต้องให้เขาไม่ใช่ผู้ให้สินบน ผมต้องยืนยันนะครับกับสื่อทุกคนตำรวจอย่ายัดเยียดข้อหานั้น
If like this look look like if like this
หนึ่ง คน
I can remember.
แต่ผมไม่เปิดให้คุณดูนะ ในนี้มีอยู่เนี่ยเขาถ่ายมา
ใกล้ๆจำได้ ก็ถ้าถ้าเขาอยากพูด I เมา I ก็ถ้ามี I ไม่รู้ I ไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้ก็เพราะว่าเกรดบอกเกรดพูดอะไรไม่รู้แต่ I รู้ I ไม่เมาถ้าเมาจริงอ่ะ I ให้ สองหมื่นเจ็ด I ก็เติมมาเติมตอนนี้ I ก็โอ้ I ไม่กลับแล้ว if I
ในความคิดคุณเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ที่สิงคโปร์อ่ะคุณคิดว่ามีไหมตำรวจสิงคโปร์มานะคนไทยไปเที่ยวเอ้ยไม่ได้เอา
อืม อืม อืม
บุหรี่ไฟฟ้ามาเอามาจ่ายตังค์เอามาคุณว่ามีไหม
อืม ถ้า ที่ที่สิงคโปร์ไม่มีก็เพราะว่าทุกคนก็รู้บุหรี่ไฟฟ้าก็ผิดกฎหมายแล้วกัญชาผิดกฎหมายด้วยก็ไม่ขายที่ข้างนอก ก็เพราะว่าที่สิงคโปร์อ่ะไอ้ก็มีเอ่อ มีความจำก็คือคือว่า ให้เงินตำรวจไม่ได้ที่สิงคโปร์เป็นเรื่องใหญ่นะถ้าไอ้ให้เงิน
ถ้าให้เงินน่ะสองหมื่นเจ็ดกับตำรวจสิงคโปร์เป็นยังไง
ตำรวจ เอ่อเอ่อชื่อไทยอะ
ชื่อ คุณสกายก็ไปซื้อมาจากตลาดราคาเท่าไหร่
เอ่อซื้อบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ
ซื้อบุหรี่ไฟฟ้าที่ไทยเนี่ยที่ซื้อที่ตลาดเนี่ย
เอ่อ ก็มีเอ่อหนึ่งพันสุหนึ่งพันอะไรสามพันอ่ะก็ ประมาณแปดแปดร้อย
แปดร้อย
อืม
ซึ่งวางขายโดยทั่วไป ไม่ได้คิดว่าผิดกฎหมาย
ใช่ไม่ได้คิด
ถ้าผิดกฎหมายทำไมถึงวางขาย ทั่วไปใช่ไหม
อืมใช่แต่ไอ้ไม่ยุ่งกับ
อ่ะ
กฎหมายที่ไทย
โอเค
เออไอ้ก็แค่มาเที่ยวไม่ไม่เรียนเรียนอะไร
โอเค เห็นไหมคือสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ย ควรจะให้เกียรติ นักท่องเที่ยวแบบนี้ไม่ใช่ไปขู่เข็นเขาเพราะเขาไม่รู้ก็คุณวางขายทั่วไปอ่ะเขาก็ซื้ออ่ะ เขาไม่ได้ไปซื้อแบบลับๆดังนั้นเขาซื้อมาแล้วก็ไปบอกเขาผิดไม่ได้เกิดแค่กับสกายฝรั่งที่สุขุมวิทก็โดนรีดโดนไถคุณสกาย ผมขอขอบคุณมาก ในนามของคนไทย ผมต้องขอโทษคุณ ขอโทษคุณอย่างสูงนะครับก็อีกคนหนึ่ง คนนี้ก็พับไว้
อันนี้ผบตรรู้เรื่องยังคะสามคนเนี้ย
ในนี้ผมบอกก่อนว่าเขาถ่ายมาใหม่วันนี้ คนที่สกายจ่ายเนี่ย มีข่าวแม่งโกนหนวดออก แล้ววันนี้ถ่ายส่งมา อ่าแต่ แต่เขารู้ตัวแล้ว เขารู้ตัวแล้ว